มาทำกิจกรรมอะไรครับที่นี่ครับ
วันนี้มีงานศิลปะบทกวีและดนตรีแห่งการต่อสู้ค่ะครั้งที่ 3ค่ะที่อนุสรณ์สถาน14
ครั้งที่3 นะครับ
ตุลาค่ะ
นะครับ แล้วก็
ก็จะมีการแสดงดนตรีก็อ่านบทกวี
ครับงานนี้เราต้องการสื่อความหมายอะไรครับ
ก็ใช้ศิลปะเป็นพลังขับเคลื่อนเพื่อประชาธิปไตยความเท่าเทียมเป็นธรรมในสังคมค่ะ
ครับ
ในยุคที่บ้านเมืองอ่ะมันมีกฎหมายความมั่นคงออกมาควบคุมไว้แล้วก็กฎหมายที่ห้ามเราพูดบางเรื่องคิดว่างานวรรณกรรมค่ะงานศิลปะบทกวี ดนตรีจะสามารถสื่อเรื่องพวกนี้คลายความอึดอัดของประชาชนที่เขาไม่มีช่องทางที่จะพูดนะคะ
ครับ
ค่ะก็อย่างหนึ่งก็เป็นการสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนในยุคปัจจุบันนี้ด้วยว่าเขารู้สึกกันยังไงบ้างเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองควรจะรับฟังด้วย
ครับแล้วก็ในงานนี้เราก็ได้มีสินค้ามาจำหน่าย
อันนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่จะนำเสนอความคิดของเราอะค่ะ สองเรื่องก็คือเรื่องหนึ่งคือการต่อสู้เนี่ยยาวนานมันจำเป็นต้องขับเคลื่อนด้วยปากท้องเหมือนกันฉะนั้นก็จะเห็นคนเสื้อแดงเนี่ยพยายามที่จะดิ้นรนคือเขาก็อยากมาชุมนุมด้วย
ครับ
แต่ว่าเขามีค่าใช้จ่ายเขาก็จำเป็นที่จะต้องหาทางออกทางกลุ่มกวีตีนแดงก็เหมือนกันค่ะเรื่องที่สองก็คือบทกวีหรือว่า แนวคิดของกลุ่มเนี่ยค่ะบางทีอาจจะมีพื้นที่ที่จะแสดงออกไม่เพียงพอกับสถานการณ์ที่มันถูกควบคุมเราไม่มีเสรีภาพมากนักก็เอามันออกมาอยู่บนเสื้อ แทนหน้ากระดาษ
ครับแต่สินค้าเราก็จะเน้นไป ในด้านของ
ค่ะ
เรื่องรณรงค์เกี่ยวกับประชาธิปไตยเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะก็จะเอาบุคคลที่เขาพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยพูดถึงเรื่องความเป็นธรรมทั้งในอดีตปัจจุบันเนี่ยค่ะออกมา ให้แนะนำให้กับคนเสื้อแดงเขาได้รู้จักแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับตอบกลับมาก็คือเราจะเห็นว่าคนเสื้อแดงตื่นตัวมากแล้วเขาก็จะรู้จักคนเหล่านี้อยู่แล้วมาถามหานะคะอย่างเชอย่างจิตรภูมิศักดิ์ ทันทีเป็นสิ่งที่คนเสื้อแดงสนใจมากซึ่งน่าแปลกใจมาก
ครับ
ในขณะที่ปัญญาชนเดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไปบางคนก็ แววตาว่างเปล่าด้วยซ้ำแต่ว่ามวลชนคนเสื้อแดงเนี่ยเขาตื่นตัวมากอะค่ะ
ครับก็มีคนสนใจเยอะนะ
กับ มากค่ะมากค่ะ
ครับเอาละในเมื่อบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้นะบางคนก็ เชื่อว่าทุกคนรู้ถึงปัญหานะแต่บางคนก็ไม่ค่อยกล้าพูดบางคนก็พูดมันนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยก็คือว่าตัวของน้องมาเองก็ทราบถึงต้นตอของปัญหานะครับ ลองวิเคราะห์ซิว่า ปัญหาเหล่านี้มันจะจบลงไปภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ <laughs> มันยากมากก็คือโครงสร้างสังคมแบบนี้มันอย่างรากมันยาวนานมากในสังคมของเราแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยเราไม่มีสิทธิเสรีภาพมากพอที่จะพูดที่จะตีแผ่ความจริงด้วยซ้ำคือถ้าเกิดคือตัวเองเชื่อว่าถ้าความจริง ปรากฏออกมาเร็วก็จบเร็ว
ครับ
ไปถึงสังคมประชาธิปไตยก็จะเคลื่อนเข้าใกล้มาเร็วมากขึ้น ฝ่ายที่เป็นปฏิบัติกับประชาธิปไตยฝ่ายที่เป็นปัญหาใจกลางหลักของประชาธิปไตยสิ่งที่เขาทำต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสที่จะปรากฏออกมา
ครับ
เป็นข้อเท็จจริงให้กับคนรู้เนี่ยแน่นอนเชื่อว่า มันจะต้องถึงจุดที่มันจะต้องสู้ความจริงกันละ ว่าคุณเป็นใครกันแน่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ย
แต่
ประชาชนอยู่ภายใต้กฎหมายเผด็จการกฎหมายที่ห้ามเราพูดห้ามแสดงออก
อืม
คุณดารณีชาญเชิงศิลปะกุลค่ะพูดบางเรื่องแล้วติดคุก18 ปีไม่มีใครอยากเอาเวลาทั้งชีวิตของตัวเองไปอยู่ในคุกฉะนั้นมันก็เหมือนกับจำกัดสิทธิ์ของเราอย่างมากนี่เป็นเรื่องยากมาก
คือ ครับครับ มันเป็นเพราะอะไรนะฮะคือเผด็จการมันก็จะมีความเหี้ยมโหดอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วแต่ทำไมในบางประเทศอย่างเช่นอย่างตูนิเซียหรือว่าทางอียิปต์เองเนี่ยนะครับซึ่งเผด็จการจริงๆแล้วมันก็ใช้อำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ว่า รายละเอียดอาจจะปลีกย่อยลงไปนะครับมันเกิดอะไรขึ้นทำไมประเทศเหล่านั้นทำไมถึงได้จบปัญหาลงได้ง่ายๆทำไมประเทศไทยถึงได้ มันถึงได้ ชักช้าอยู่อย่างนี้หรือเป็นเพราะว่าปัญหาที่เราพูดไม่ได้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ อียิปต์18 วันใช่ไหมคะประท้วง18
ครับ
วันเขาก็ประสบชัยชนะแต่ว่าของเรานี่อย่างน้อยๆเนี่ยที่คนเสื้อแดงออกมานี่ก็4-5
ครับ
ปีแล้วแล้วก็2 ปีแล้วที่เราโดนปราบ
ครับ
หลังการปราบคนเสื้อแดงก็ยังไม่ยอมหยุดก็ยังลุกขึ้นมาอีกแล้วก็มีความฮึกเหิมมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เต็มที่แต่ก็ดูเหมือนว่าเราจะยังไปไม่ถึงชัยชนะเลยอันนี้เป็นปัญหาที่เราทุกคนคนไทยทุกคนอ่ะ น่าจะเข้าใจเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราพูดไม่ได้ว่าทำไมมันถึงไม่จบสักทีเพราะว่าปัญหาใจกลางหลัก ของโครงสร้างการเมืองไทยที่ตอนนี้ก็เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นแต่ว่าตัวเองยังเชื่ออยู่ว่าเราจะไปถึงเส้นชัยในอีกไม่ช้านี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันเกิดปรากฏการณ์ที่ ประชาชนมวลชนคนเสื้อแดงเนี่ยลุกขึ้นมาพูดในเรื่องที่ ห้ามไม่ให้พูดอย่าง ไม่หวั่นเกรงกับโทษที่เขาจะได้รับไม่หวั่นเกรงกับอะไรทั้งสิ้นคิดว่าปรากฏการณ์แบบนี้น่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสังคมไทยตัวเองรู้สึกพอใจกับสถานการณ์ตรงนี้ค่ะแต่ว่าก็เราก็จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าพร้อมๆกันจะจบเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่มีความหวังนะคะ